มาเป็นบอลโลก
เล่นกันทุกค่ำมึงจะปั้มทุกคืน
แพงด้วย
หรือมึงชอบข่มขืน ตกเป็นข่าว
ฆ่ามัน
ผู้ชมหน้าหลังระวังกันนะพวกเรา เพราะไอ้ปอนมันห้าวจริงเฮ้ย
แล้วควรเหตุให้ดีด้วย ถ้าใครก็ช่วยไม่ได้ เพราะกูเป็นดาวร้ายสร้างเรื่อง อกข้าอกใคร เองอย่าได้ทำเป็นเครื่องหรือมึงอยากมีเรื่อง เฉลย ให้กูนะก็โกงตัวแกล้งอะ
มึงก็อย่ารุนแรงว่าโหดร้าย
บอกพ่อพระเอก เดี๋ยวจะอาย
เฮ้ยหยุดนะไอ้ปอดเอ๋ยลูกเขาเมียใคร มึงแย่งเอาไปเป็นคู่
ข่มขืนคนดูเพราะกูก็เคย
โหไอ้ชั่วแม้กระทั่งคนดูยังไม่
นี่แกก็แม่มึงอีกยังข่มขืนอีกเหรอไอ้นี่
ขอเสียงเชียร์หน่อยน้องๆ
สู้มัน
เงียบกิ๊บเป็นไง
อย่างนั้นมา กูให้มึง
เอามา
เดี๋ยวกูสู้ก่อน
เชียร์เลยพี่
เดี๋ยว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 จะหาว่ากูมาสองคนแล้วลุมมึง กูต่อให้
ต่อให้ยังไง
กูตัดแขนข้างหนึ่ง
โอ้โห
ต่อให้อีก
ต่ออะไรอีก
ตัดขาข้าง
โอ้โห มึงลูกผู้ชายมาก
อีกข้าง
วะ
ตัดแขนกูข้างหนึ่งต่อให้ไปอ่ะ
ไอ้ไอ้บ้า
แล้วจะตัดทำไมเล่า
ก็กูตัดโชว์กันนะกูสู้มัน
มา
หายกูสู้คนกูตายไปสามขวบแล้ว
เอามา
ระวังด้วยชาตรีน้องพี่ ไอคนนี้เอาไว้ไม่ได้
เดี๋ยวก่อน
ทำไมอ่ะ
หยุด
ทำไมอ่ะ
ลงไหนลงนั้นยังไงโกงก็แพ้
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นกูเข้าเลยไม่เจ็บตัวหรอกอ่ะฝากด้วย
อ้าวไอ้นี่เล่นง่ายดีเว้ย
อะไรของมันวะเนี่ย
ชิบหายลิเกลงนี้เล่นง่าย เฮ้ย
เออ
แล้วผู้หญิงที่เราช่วยไว้ไปไหนวะเนี่ย
เออ จริงด้วย
อ้าว